สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมบ่าวบาสสาวน้อยรายงานตัวครับ
สาวหน่อยค่ะ
ครับผมหลังจากที่
ไปรอเอ็ดขมมาพี่น้อง บ่ได้จากดอก
บ่ได้จักดอกเลยครับไปเสียเวลาเกือบเครื่องมือครับพี่น้องก็เลย
แต่จุ่มเฮ็ดก็ยังบ่ได้จับกับเขา
ครับก็เลยมาหาปลาหมานดีกว่าครับผม
มาค่ะ
เข้ามาเลยกับหมานเลยครับพี่น้อง ไป
อุ้ยดอกยังงามๆเฮ็ดไข่เขียวดีนี่
อันนี้ก็เป็นเห็ดไข่เขียวครับ ดอกแรกแหกหมานครับมาปลาที่คุณเคยดีกว่าพี่น้อง
โอ้ขามัน
ไปใส่กระตาครับพี่น้อง
โอ้ได้จับเฮ็ดแล้วแหละ
โอ้ย ไปเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาบ่าวบาเห็นไว้อีกจุ๊บหนึ่งพี่น้อง เอ๊ะมันต้องปลานี่แหละบัดนี้ นี่เข้ามาเลยก็เห็นเลยพี่น้อง จุ่มพอได้ปนพอได้อยาก พอได้เฮ็ดกิน
นี่ก็บ่ได้จับเฮ็ดเลย
อันนี้
เออเออเออ
กำลังเข้ามาก็เห็นเลยแหละพี่น้อง
งง
ไปมันเป็นน้ำกันยาวๆเด้อครับพี่น้อง มาลุ้นกันต่อครับผม เห็ดไข่ขาวครับดอกนี้ โอ้ กำลังแข็งๆอีกคือเก่าเลยครับ ไป ปาดขามันออกเลย
เฮ็ดมือ
ตัวนี้ยังได้ลุ้นกว่าแม่นว่าสาวน้อย
เออได้จับสามล่ะ
เข้ามาเลยก็ได้ลุ้นเลยพี่น้อง สวยขนาดเลยครับพี่น้องเห็ดไข่เขียวครับ
แข็ง
แข็งมากเลย
จะดูเลย หอม
มาครับ โอ้มื้อนี้คือเห็นแต่เห็ดไข่เขียวเนาะ
ดอกแข็งดีพี่น้อง สวยงามมีแต่ดอก โอ้ หอมเขาอยู่ สวยสุด สุดสวย
สวยสุดสุดสวย ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ขา
โอ้ เห็ดเป็นแท้สาวหน่อยเจ้าคือเห็นว่าดอกใหญ่ขนาดนี้
โอ้เดี๋ยวตาดอก โอ้งามพี่น้อง โอ้ยขาเขาได้บ่น้อบาดนี่ โอ้ยขา
ตัดทิ้งเลยค่ะ สวยอยู่
สวยดอกยังได้ เจ้าเดะ
ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ย่างแยกกับสาวหน่อยครับผม ดอกสวยๆอีกคือเก่าครับ นี่ครับเห็ดไข่ขาวครับ ดอกหนึ่ง ได้แต่ดอกแล้วมั้งนี่ ได้แต่ดอกครับ ขาเพิ่นมีของเจาะครับ
ไงนี่
เก็บกันต่อครับ
จูมพี่น้อง
จูมสวยๆเลย
ขายาวๆสวยรวยสวยรวย
นี่ ต่อครับพี่น้อง
หนึ่งจุ่มหนึ่งดอกโอ้ยมันฝังดิน
ลึกแห้งเนาะ เกิดแต่ว่ายางเหยียบพี่น้อง นี่ครับดอกสวยๆเลยครับ
เอ้ยงามแต่ดอกนี่
ขาวสวยมวยอึม
สมบูรณ์แบบ
ขาวสวยมวยอึมขาใหญ่ๆ
โอ้โห
ว้ายหายกว่าเห็นปลาคอเลยบัดนี้ ไป
โชว์โชว์โชว์ไม่เสียเที่ยว
นี่นะครับ เห็ดรอเจ้าของแม้เจ้าของจิไปหาหลงทางไปเก็บเห็ดขมบักดนพี่น้องเอ้ย ก็ยังมากก็ยังได้พี่น้อง
<laughs> บ่ได้จักดอกอยู่ผม
เก็บกันต่อครับ มีคนกลอีโปมเขาหาไปแล้วครับพี่น้องนี่ เขาก็ลงเรือไว้ให้อยู่เล็กๆน้อยๆปลาหมานเบาบาสาวหน่อย
ดอกเหียน
แต่ก็บ่เป็นหยังครับดอกนี้ใส่ได้อยู่ครับแข็งๆดีอยู่
ดอกแข็ง
หลอดเรือจากสายตาเขาพี่น้อง
เอาไปเล่นเฮ็ดขมอยู่เด้
ถ้าเกิดว่าเขาป่านี่แต่เสาเลยนะโว้ยเอาไปบ่หมดดอกครับ
หมาน ยากแน่พี่น้องเอ้ย บาบัด
ช่วงนี้เฮ็ดหยังก็เอาหมดเลยครับพี่น้องพอได้แกงครับ พอดอกก็ดอกเหียนๆ
<laughs> จูมจูมโอ้ย
<laughs> พอได้ปนครับพี่น้องเครื่องดอกเครื่องจูมก็เอา
นั่นดิเฮ็ดหยัง
ไปหล่นไปกับสาวหน่อยครับ จุ่มนะฮักนะฮัก
สวยๆโอ้ จะได้จุ่มงามๆตึงๆนี่แหละ
เห็ดกอแดงดอกงามๆเลยครับ เปลี่ยนหมายใหม่ละครับพี่น้อง โทรศัพท์กับเขาเพราะโทรศัพท์
แม่นเคอรี่บ่
เป็นละมุน
เคอรี่ละงานเขาเลย
นะครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ย่างกายพี่น้อง
จังๆกับเขาแน่ ใจจังๆกับเขาแน่พี่น้องเอ้ยสมบูรณ์แบบโอ้
ว้ายออกหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย
ว้าว พี่น้อง ก็จะเห็นดอกเห็ด เหี่ยวเหี่ยวแน่ละอันนี้ก็ได้
ถึกแดดหลายบ่
<laughs>
สะสมไปเรื่อยพี่น้อง
ไหนอ่ะ เฮ้ ยังสวดลวดอยู่เหรอ
มาป่านี่ก็พอได้ลุ้นแน่พี่น้อง หลังจากที่ย่างปลาสองปลาก็บ่เห็นเลย
สวยงาม ออกแบบว่า เขาคิดว่าคนอื่นเขาสิเห็นเลยเห็นบ่ แต่ไผสิเห็นเลยมันบ่ออกจังสี่
ออกจังสีเลยจังสิได้เห็นแน่ถ้าออกหกๆก็บ่เห็นดอก
หูแน่น
หาไปนำจมไปนำกันครับ กับสาวหน่อยบ่าวบาทเด้อ
อันเสียเวลาของหาเห็ดขมนั่นล่ะ
สำนี้ก็ถือว่าได้แกงเลยครับพี่น้อง
เอาวะล่ะ ดอกอลังการงานสร้างเลยพี่น้องโอ้ย พังของเขาอีกเขากสิดาเอาทีนี่โอ้โห
เบ ย โอ้สวยงามแม่งพี่น้อง แม่งแล้วมั้ง เฮ้ยขอจากรูปเลยนะ ไปพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ
แน่นทุกส่วน
อู้ แน่นแฮง
แน่นทุกส่วนแน่นเหมือนคนเก็บเลย
ดอกนี้เดาใส่เด้อพี่น้องยืนเดาอยู่ผู้เดียวหาหกเทื่อพุ่น
เอออีหลีน่ะบาบาด
เด้งใส่เลยแหละโดนๆพอ เหมือนกันจ้าพี่น้องหนึ่งดอกหนึ่งจูม
โอ้
ใส่ได้อยู่
งามงามงาม เฮ็ดเอาเด้อบาบาด
ครับผม ก็ยังว่าแล้ว สิได้พอแน่อยู่ดอกครับปลานี่ ห่างๆแน่ก็บ่เป็นหยังครับขอแค่ได้เห็นเนาะสาวหน่อยเนาะ
โอเค
มาหลุ่นไปนำกันอีกครับพี่น้อง
โอ้โหสมบูรณ์แบบมากเลยให้เห็นขาน้ำบาวบาดทั้งไตเห็นบ่
ครับ
โอ้ พี่น้อง อันนี้งาม
ขาใหญ่ขายาว
งามสุดเลยนี่ งามสุดตั้งแต่ได้มา ของวันนี้
หอมเอ้ย
ชื่นใจชื่นใจโอ้ยงาม
ได้แกงใหญ่ๆเลยพี่น้องทางครับพ่อแม่พี่น้อง
งามน้ำจากไหนไข่เขียวอันนี้อุ้ย
อุ้ยสมบูรณ์แฮง
แข็งจะดูเลยทั้งขาทั้งดอก อู้
หายก็ขี้เกียจหมดแล้วนี่ จุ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 เพิ่นว่า
โอ้งาม
โอ้
งามงามงาม
มึงเอาเด้อพี่น้องเอ้ย
ขึ้นตาละค่ะ
หาเหรียญหัวไปครับ มาพี่น้อง
โจะลุ อุ้ยงามแห้งเด้อ
งามคักงามนี่
ว่าดอกมือนึงงามนี่ข้างแข็ง
อู้
แข็งหัวซักถวนเลย เอ้ยสวยงามพี่น้องเอ้ย
หอมขนาดเลยพี่น้องเอ้ย
ชื่นใจจังเลย
ใส่ตาอีกครับ ห่วย คือละตัวนี่ มาครับพี่น้องสรุปยอดเลยครับผม หาเห็ดมื้อนี้เด้อครับเด้อวันที่15ครับผม15มิถุนายน2568ครับผมก็ถือว่าได้แกงใหญ่ๆอีกแล้วครับพี่น้อง เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆจูมงามๆครับผม เป็นตาสะออนนำอยู่หรอกครับ อยากกินอยากแกงก็มาเอาเด้อพี่น้อง ทางไกลทางไกล ก็สิประมาณนี้แหละครับผมเมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะชาแนลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวบาสสาวน้อยลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ